สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำแบบฝึกหัดกันได้ เขียนกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆ มาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยก็มีด้วยกันทั้งหมด 44 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอละคังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอชิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางบุญโททอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอริงรอ วอแหวนวอ สอสาราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุรารอ ออ่างอ หอนกฮูกหอ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกท่องอ่านกันด้วยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะเรียนควบคู่ในแบบฝึกหัด ตัวเด็กนั่นเองค่ะเด็กๆก็หยิบเล่มสีเขียวนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆหยิบเล่มตัวเด็กขึ้นมาแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่6เลยค่ะหน้านี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเราไปโรงเรียนค่ะเด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรคะเรียนหนังสือใช่ไหมคะ เด็กๆก็มีหน้าที่มาโรงเรียนเรียนหนังสือนั่นเองค่ะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆคัดคำแล้วก็พาเด็กคนนี้ไปโรงเรียน ให้ได้นะคะอันแรกเลยให้เด็กๆเขียนตามรอยปะก่อนค่ะคำแรกคำว่านักเรียนเด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลยค่ะนักเรียนต่อไปข้างล่างนะคะ โรงเรียน เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลยค่ะโรงเรียนโรงเรียนภาษาอังกฤษว่า school แปลว่าโรงเรียนส่วนนักเรียนคนนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่า student แปลว่านักเรียนเมื่อเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วเด็กๆก็ลากเด็กคนนี้ไปโรงเรียนให้ได้ค่ะดูนะคะเด็กๆจะพาเด็กนักเรียนคนนี้ไปโรงเรียนได้อย่างไรโดยที่ลากเส้น ไปโรงเรียนเลยค่ะ หาทางให้เขาไปโรงเรียนให้ได้เลยค่ะดูของคุณครูนะคะคุณครูพาเด็กคนนี้ไปโรงเรียนทางนี้เอง ไปถึงโรงเรียนแล้วเด็กๆไปถึงโรงเรียนกันหรือยังคะ เมื่อเด็กๆไปถึงโรงเรียนแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูกันด้วยนะคะหน้านี้ค่ะหน้าเดียวค่ะแล้วเด็กๆทำเสร็จแล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆเขียนตัวคอละครังนั่นเองค่ะค่ะการบ้านของครูก็มีแค่นี้ค่ะ